ครับ วันนี้เฮาลองมาเขียนภาษาล้านนานะครับ จากสำเนียงกำอู้นะครับ ตี้เปิ้นอู้ออกมาแล้วนะ ว่าเป๋นชุด ค ค นะครับ มันอาจจะ เฮาจะใจ๊ ค ควาย ก็จะใจ๊ คะ ตั๋วกะ หรืออะหยังเนี่ย มันลองมาดูหน่อยนะ ค้างครอบครัวใดยังคลุมเครือนะครับ ยังคลุมเครือ หันก่อครับ เฮาจะเขียนจะใดนะครับ เฮามาดูเลยนะครับ ค้างนะครับ ได้ยินเสียงค้างนะครับ ค้าง มันก็ต้องใจ๊ตั๋วคะแหละครับ ค้างนะครับ ค้าง ค้างนะครับ ค้าง ถ้าสมมุติเฮาใจ๊ตั๋วกะแล้วครับ ตั๋วกะ อันนี้ก๊าง อันนี้ก็มีนะครับ มันบ่ใจ้ค้างนะครับ ก๊าง ก๊างเถิงเนิง ก๊าง มันเป๋นก๊างนะครับ มันบ่ใจ้ค้างนะครับ ค้าง ค้าง ค้างตั๋วนี้นะครับ ค้างครอบครัว ทีนี้ครอบครัวนี่เขียนได้สองแบบนะครับ เฮาจะใจ๊ตั๋วคะเลยก็ได้นะครับ ครอบนะครับ ครอบครัว ครอบครัว ไม้กั๋วนะครับ ครอบครัว อันนี้ก็ค้างครอบครัวแล้วนะครับ หรือนะครับ เฮาจะใจ๊แบบตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะละโฮงนะครับ ตั๋วกะละโฮงนี่ กะละโฮงนี่อ่านเป๋นเสียงคอนะครับ เต้าอะนะครับ เต้าตั๋วคะนี่นะครับ ครอบครัวนะครับ ครอบ ครอบนะครับ ครอบครัวนะครับ ตั๋วกะละโฮงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเปิ้นนิยมเขียนเอากะละโฮงเขียนนะครับ มันคล้ายๆ มันไปหลอกภาษาไทยแน่ว่าเป๋นครอบครัวอย่างเงี้ยนะฮะ เขียนได้สองแบบนะครับ แต่ตี้เปิ้นนิยมเขียนคือเอาตั๋วกะละโฮงเขียนนะครับ ก็ได้ ใครจะเขียนแบบใดก็สุดแล้วแต่นะครับ ครอบครัวใดนะครับ ใด ใดก็มีไม้ไก๋นะครับ ไม้ไก๋ตั๋วเดียวนะครับ ตั๋วเนี้ยไม้ไก๋นะครับ บ่ใจ้ไม้ม้วนนะครับ ใดนะครับ ใด ใด ตั๋วดะนะครับ ยังนะครับ ยัง ตั๋วยะนะครับ ยัง เสียงยอแล้วนะ ยังนะครับ ยัง ยังนะครับ ถ้าจะเป๋นตั๋ว อย นะครับ เขียนตั๋ว อย ยังนะครับ ยอนะครับ ยัง บ่ใจ้หยังนะ อันนี้ตั๋วนี้นะ อ่านว่ายังนะครับ เป๋นอักษรกลางนะครับ ตั๋ว อย ตั๋วยะเนี่ยนะครับ อ่านว่ายังนะครับ แต่ในสำเนียงล้านนาเปิ้นยังมากกว่า ยังนะครับ ยัง อันนี้ก็คงจะเขียนได้ในบริบทอื่นๆ นะครับ ยังนะฮะ ยังคลุมเครือนะครับ ทีนี้เราก็คลุมเครือ คลุมเครือก็เขียน บางผมไปหันเปิ้นใจ๊ตั๋วกะกั๋นอย่างอี้นะครับ บางครั้ง บางครั้งนะครับ ตั๋วกะ ละอี้นะครับ อย่างอี้มันออกตั๋วคะตั๋วละนะครับ มันอ่านเป๋นกุมนะครับ กุม กุมนะครับ ก้ำละนะฮะ กุม กุมเกลือ กอนะครับ เฮาบ่ต้องไปสนใจ๋แล้วนะครับ ว่าตั๋วละมาก้ำนี่ เฮาจะไปอ่านตั๋วคลุมเครืออีก บ่ใจ้นะ มันเป๋นตั๋วกะนะครับ คลุมเครือนะครับ อ่าน มันบ่ใจ้คลุมเครือนะครับ อ่านกุมนะครับ ตั๋วกะนะครับ อ่านกุมเกลือนะครับ กุมเกลือนะครับ กุมเกลือนะครับ กาไกนะครับ กาไก บ่ใจ้คลาไคลนะครับ กาไกนะครับ ถ้าคลุมเครือแล้วครับ เฮาใจ๊ตั๋วคะเลยนะครับ คลุม คุมนะครับ คลุมเครือ เครือ คะเลยนะครับ อันนี้แน่นอนกว่านะครับ คลุมเครือนะครับ อย่างอี้มัน อย่างอี้มันกาไกนะครับ อย่างอี้เปิ้นอ่านกาไกนะครับ กุมเกลือนะครับ กุมเกลือนะครับ อย่างอี้แล้วครับ อย่างอี้นะครับ ภาษาล้านนาเปิ้นมีตั๋วอย่างหื้อหันบ่อยๆ นะครับ ตั๋วนี้นะครับ เก๊านะครับ ตั๋วนี้อ่านว่าเก๊านะครับ อ่านว่าเก๊า บ่ใจ้เคล้านะครับ ตั๋วนี้คือเก๊าไม้นะครับ เก๊าไม้นะครับ หันก่อครับ เก๊าไม้นะ เพราะฉะนั้นก็ขอหื้อฮู้ไว้เลยก็ว่า ไอ้ตั๋วละมาก้ำนี่นะ ทุกตั๋วนะครับ ในภาษาล้านนาเนี่ย ตั๋วละมาก้ำนี่มันก้ำเฉยๆ นะครับ บ่ต้องไปสนใจ๋แล้วว่าจะต้อง จะต้องว่าเป๋นกำควบกล้ำอี้บ่ใจ้นะครับ มันเอามาก้ำเฉยๆ นะครับ ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ตางบนนี่มันเป๋นแบบตี้หนึ่ง แบบตี้สามนะครับ เนี่ย อันนี้เสียงกำอู้นะครับ ทีนี้เฮามาแป๋งเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามนะครับ แบบตี้สอง โทษที แบบตี้สองนี่คือก๋านยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานี่นะครับ ก็เขียนประกอบขึ้นกับแบบภาษาไทยนะครับ ก็ผสมผสานกั๋นไปนะครับ ค้างนะครับ ค้าง ยืมตั๋วคอคนนะครับ มาเป๋นตั๋วคะนี่นะครับ ทีนี้ครอบครัวนะครับ อันนี้อ่านบ่ลั่นลิ้นนะครับ อ่านว่าครอบครัวนะครับ แต่เวลาเฮาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองเนี่ยก็คือ ยืมตั๋วคอควายเนี่ยมาเป๋นตั๋วกะนะครับ มันมีตั๋วละโฮงเนี่ยก็คือตั๋วละนะครับ หันก่อครับ ก็เขียนไปต๋ามนั้นนะครับ ครอบครัวนะครับ ทีนี้ก็ตั๋วกะตั๋วละนะครับ ครอบครัวนะครับ อ่านว่าครอบครัว บ่ใจ้ครอบครัวนะครับ ครอบครัวใดนะครับ ใด ใด ใดมันแตกต่างกับอันบนปู้นนะครับ อันบนปู้นเปิ้นฟังเสียงนะครับ มันคนละระบบกั๋นนะครับ ใดนะ ใดภาษาไทยเปิ้นเขียนอย่างนั้นนะครับ แต่ไดภาษาล้านนามันไม้ไก๋นะครับ ไม้ไก๋กับไม้มะลัยนะ ไม้ไก๋นะ ไม้ยาวๆ เนี่ยนะครับ ยังนะครับ ยัง ตั๋วยอยักษ์โดดๆ อี้อ่านเป๋นยังนะครับ ยอนะครับ ยัง ยังคลุมเครือนะครับ คลุมเครือ คลุมก็ใจ๊ตั๋วคะครับ ตั๋วคะก็ใจ๊ตั๋วคอคนนะครับ คลุมเครือนะครับ คลุมเครือ หันก่อครับ คลุมเครือ ค้างครอบครัวใดยังคลุมเครือนะครับ บ่ใจ้เอาตั๋วกะละละโฮงมาเขียน มันก็เป๋นกุมเกลือนะครับ ก็เขียนได้เหมือนกั๋นนะ แต่มันต้องอ่านเป๋นกุมเกลือนะครับ ครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ